อีกข้อหนึ่งนะคะที่ครูลืมบอกไปเนาะก็ในเรื่องของการใส่ credit นะคะ การให้ credit ลิขสิทธิ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพหรือเสียงที่เรานำมาใช้นะคะ ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าในตัว Canva เองอยู่แล้ว ถ้าหนูใช้ Elements หรือว่ารูปภาพหรือว่าเสียงที่มันมาจาก ตัว เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ในตัวของ Canva เองเนี่ย ไอ้พวกเนี้ย พวกเพลง พวกอะไรเงี้ย มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขา เอ่อ นั่นลิขสิทธิ์มาแล้วเรียบร้อย แต่ถ้าเกิด อ่ะ ถ้า YouTube แปะ YouTube แบบนี้ ต้องใส่ credit อีกไหม ไม่ต้อง ไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าการที่เรานำเสนอในนี้ยอดวิวมันก็จะไปคลิก นะคะ เอ่อ คลิกให้เจ้าของนั่น เอ่อ เจ้าของช่อง YouTube เจ้าของ เจ้าของโพสต์วิดีโอนั้นอยู่แล้วนะคะ แต่ทีนี้ครูอยากให้เราทำแบบนี้ค่ะ อยากให้เราใส่รายละเอียดนิดนึงนะคะ อย่างเช่น อ่ะ ขอแปะนิดนึง นะคะ อ่ะ หนูอาจจะใช้ credit แบบว่าภาพ อ่ะ แล้วก็เป็นชื่อเจ้าของภาพนะคะ หรือว่าแหล่งที่มา หรือว่าจะเป็นลักษณะขอบคุณภาพจาก อ่ะ ก็ได้ หรือเป็นคำอธิบายภาพโดยใคร อ่ะ เช่นชุมชนริมน้ำยามเช้า โดย ธนกร อ่ะ อย่างนี้นะคะ แต่ครูอยากให้เป็นรูปแบบนี้มากกว่า ขอบคุณภาพจากนะคะ ขอบคุณภาพจาก อ่ะ เราก็จะมาพิมพ์ ขอบคุณ ภาพจาก อ่ะ ทีนี้แหล่งที่มาของเรานะคะ เมื่อกี้มีรูปภาพหนึ่งใช่ไหมที่ครูไม่ได้ใช้จาก Canva นะคะ อ่ะ ครูใช้จาก รูปนี้ใช่ไหม อ่ะ ครูก็กด Open Link New Tab ค่ะ อ่ะ อยู่ในของอันนี้นะคะ ครูก็จะไม่ทราบใช่ไหมว่าใครเป็นคนโพสต์ต่างๆเนาะ อ่ะ ครูก็จะทำการ Copy link แทนนะคะ แหล่งที่มาเนาะ เรามาจากเว็บไซต์นี้ เราก็จะไปวางเลย ปึ้ง แบบนี้นะคะ เอาสัก สี่สิบ อ่ะ ทีนี้ขอบคุณวิดีขอบคุณเสียงนะคะ ขอบคุณ เพลงประกอบ ขอบคุณเพลงจาก อ่ะ เราก็อาจจะเป็นชื่อเพลงนะคะ อ่ะ สมมุติว่าครูไม่ได้เอาเพลง ยังโสดแล้ว สมมติครูเอา Single Ladies สมมติว่าครูเอาเพลงนี้ใช่ไหมอ่ะนะคะ ครูก็จะกดเป็นอ่ะชื่อเพลงก่อนอ่ะชื่อชื่อคลิปเนาะนะคะ จะกดเป็นชื่อคลิป ให้รู้ว่าเอ้ยเราเอาเพลงนี้นะอ่ะแล้วค่อยเป็นตัวแหล่งที่มานะคะ ก็จะเป็นการแชร์ตัวที่เป็นลิงก์เนาะ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนละกัน เป็นเพลงยังโสดใช่ไหมที่ครูเอามาอ่ะก็จะเป็นยังโสด Olives นะคะ แล้วก็ไปที่แชร์เนาะ copy link เสร็จแล้วก็จะวางลิงก์เลยค่ะอ่านะคะ เพิ่มเติมไปอีกว่า เฮ้ย เรามาจากลิงก์นี้นะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำการ export ได้แล้วนะคะ render ได้เลยเป็น เอ็ม พี สี่ วิดีโอนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดเนาะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่เราทำนะคะ เอ่อ ทีนี้อย่างที่บอกค่ะ เราอาจจะเป็นการตัดวิดีโอหรือดาวน์โหลดวิดีโอนะคะ มาจาก YouTube ก็ได้นะ สมมุติว่าเป็นตัวอย่างแบบ เขาเรียกว่าอะไร ตัวอย่างคำพูดประโยคนั้นๆ ถ้าเกิดเรามีแบบว่า เฮ้ย เรานึกถึงฉากนี้ในหนัง มันมีคำนี้นะ เราก็อาจจะเอามาเลยก็ได้แต่น่าจะหายากหน่อยนิดนึงนะคะ ก็ต้องลองหาดูเนาะ